สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ไม่มีใครอยากดูแล้วกับ Yes I KORN แล้วในคลิปนี้ก็มีตัวละครระดับ UR ตัวใหม่ได้ปรากฏตัวออกมาแล้วทุกคนในเซิร์ฟเวอร์จีนจากโพสต์ในกลุ่มของเซิร์ฟเวอร์จีนนั้นก็ได้มีคนโพสต์หลายคนมากๆเลยนะครับและยังมาพร้อมกับสกิล ulti อีกด้วยแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมในคลิปนี้แบบเต็มๆก็อย่าลืมจะกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะฮะเพราะตอนนี้เราจะทำให้ช่อง Yes I KORN ไปถึง 10,000 Subscribe ให้ได้นะครับจากหลังบ้านของช่อง Yes I KORN กว่า 80% ที่เข้ามาดูในช่องนี้ยังไม่ได้กด Subscribe กันเลยนะครับก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูในช่อง Yes I KORN กด Subscribe คนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องนี้กันต่อไปนะครับก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับ Let's go โอเคทุกคนในกลุ่มจีนนั้นก็ได้มีโพสต์เกี่ยวกับตัวละครระดับ UR ตัวใหม่แล้วนะฮะและตัวละครระดับ UR ตัวนี้ที่จะมาในต้นเดือนหน้าก็จะตกเป็นของตัวละครที่เป็นราชาเลยทุกคนและนั่นก็คือราชาทะเลลึกนั่นเองซึ่งตัวละครราชาทะเลลึกตัวนี้นั้นมันก็จะมาในรูปแบบของนักรบแห่งท้องทะเลเลยทุกคนจากที่เราดูตรงนี้แล้วบอกเลยว่าตัวละครราชาทะเลลึกตัวนี้มันเป็นนักรบโพไซดอนอย่างแน่นอน 100% เลยทุกคนจากจุดที่รู้ตรงนี้นะทุกคนคิดเหมือนผมหรือเปล่าก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนี้ได้นะฮะอันดับแรกเลยทุกคนเรามาดูรายละเอียดเสื้อผ้าของตัวละครราชาทะเลลึกตัวนี้นะครับว่ามันจะมีอะไรที่โดดเด่นออกมาหรือว่าจะยังคงเหมือนเดิมตรงไหนโอเคทุกคนเรามาเริ่มจากหัวของตัวละครตัวนี้เลยทุกคนซึ่งตัวละครราชาทะเลลึกตัวนี้ที่โดดเด่นก็คือมงกุฎที่อยู่บนหัวของตัวละครตัวนี้เลยนะฮะก็คือมงกุฎราชาแห่งท้องทะเลนั่นเองนะครับถ้าเราดูจากหัวของตัวละครตัวนี้แล้วบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้มันคือร่างแรกแน่นอนแบบ 100% แบบล้านเปอร์เซ็นต์เลยทุกคนแค่เปลี่ยนแค่ท่ายืนเท่านั้นนะฮะและเราก็เลื่อนลงมานิดนึงตรงนี้มันก็จะมีผ้าที่อยู่ข้างหลังตรงนี้นั่นก็คือผ้าคลุมนั่นเองทุกคนซึ่งผ้าคลุมตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนแปลงจากร่างแรกเลยนะครับทุกคนจากผ้าคลุมสีแดงมันก็จะเป็นผ้าคลุมสีน้ำตาลอ่อนๆตรงนี้นะครับและรูปแบบผ้าคลุมตรงนี้มันก็มีรูปแบบที่เปลี่ยนแปลงจากร่างแรกไปนิดหน่อยนะครับผมทุกคนแล้วเมื่อเราเลื่อนลงมาอีกนิดนึงตรงนี้มันก็จะมีผ้าคาดเอวของตัวละครราชาทะเลลึกตัวนี้อีกด้วยนะฮะซึ่งผ้าคาดเอวตรงนี้มันก็จะเป็นสีเดียวกับผ้าคลุมตรงนี้เลยทุกคนของตัวละครราชาทะเลลึกนะฮะผมทุกคนแถมก็ยังมีเพชรที่อยู่เข็มขัดตรงนี้อีกด้วยนะฮะส่วนแขนทั้งสองข้างตรงนี้มันก็จะมีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอีกด้วยและนั่นก็คือปลอกแขนอันทรงพลังตรงนี้นั่นเองทุกคนทั้งสองข้างเลยนะฮะและมันก็ยังไม่พอตรงนี้มันก็ยังมีสนับมือที่เพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะฮะและสุดท้ายนั้นเมื่อเราเลื่อนลงมาข้างล่างสุดตรงนี้มันก็ยังคงสเต็ปเดิมเลยทุกคนนั่นก็คือราชาทะเลลึกที่แท้จริงนั้นมันไม่ต้องมีรองเท้าไว้ใส่นะครับผมทุกคนก็อยากจะหยอดมุกนิดนึงแต่ไม่รู้ว่าทุกคนนั้นจะขำหรือเปล่านะครับผมทุกคนโอเคซึ่งตัวละครราชาทะเลลึกในร่าง UR ตรงนี้นั้นมันก็จะไม่มีอะไรที่ต่างจากร่างแรกไปมากนะครับผมทุกคนมันก็จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปแค่นิดหน่อยเท่านั้นกับชุดที่มันใส่ซึ่งตัวละครนั้นมันก็ยังคงสเต็ปเดิมที่เป็นร่างแรกของราชาทะเลลึกเลยทุกคน ส่วนในร่างที่ 2 ของราชาทะเลลึกที่เป็นร่าง SSR บวกนั้น มันก็เป็นร่างที่อยู่ในอนิเมะซึ่งก็จะเป็นร่างที่ทรงพลังที่สุดเลยทุกคน แต่ในครั้งนี้ที่เป็นร่าง UR นั้นมันมาใน costume ของหมูดาวนักรบ หรือว่าหมูดาวอะไรผมก็ไม่รู้นะฮะแต่ก็น่าจะเป็นหมูดาวอะไรสักอย่างนี้แหละทุกคน แต่สิ่งที่ยังคงเหมือนเดิมนั่นก็คือรูปร่างหรือว่าหน้าตาของตัวละครตัวนี้มันก็กลับไปอยู่ในโหมดแรกเลยทุกคนนั่นก็คือร่างแรกนั่นเองนะฮะถึงร่างตรงนี้มันจะย้อมแมวขนาดไหน แต่สิ่งที่เราต้องดูกับตัวละครในร่าง UR นั้นก็คือ Passive หรือว่า skill ของมันนั่นเองทุกคน skill หรือว่า passive ตรงนี้มันก็ต้องเหนือจากร่างแรกหรือว่าร่างที่ 2 อย่างแน่นอนเลยนะฮะแต่ถึง skill ของตัวละครราชาทะเลลึกตัวนี้ จะยังไม่มีการอธิบายหรือว่าเฉลยออกมาแต่ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับแต่เราก็จะได้ดูการโจมตีการ ulti ที่โคตรโหดโคตรทรงพลังของราชาทะเลลึกตัวนี้ด้วยนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปดู skill การโจมตีการ ulti ของตัวละครตัวนี้ ผมก็ต้องบอกทุกคนก่อนว่าตรงนี้ผมจะมาวิเคราะห์จากตัวของผมเองเลยนะครับว่า skill passive ของมันนั้นจะมีอะไรที่เพิ่มขึ้นมาจากร่างที่ 2 บ้าง หรือว่าจะมีอะไรที่เด่นออกมาอย่างเด่นชัดตรงนี้ แล้วเรามาดู skill ultimate ของตัวละครตัวนี้ที่ได้มีการหลุดออกมา มันก็จะมีการโจมตีต่อเป้าหมายทันทีเลยทุกคน และเป้าหมายตรงนี้มันก็จะโดน damage ที่โคตรรุนแรงอย่างแน่นอนเลยนะฮะและนี่ก็คือการ ulti ของตัวละครราชาทะเลลึกในร่าง UR นั่นเองทุกคน ภาพจะดูเบลอๆหน่อยทุกคนก็ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับ จากที่เราได้ดู skill ultimate ของตัวละครตัวนี้มาเมื่อกี้ การโจมตีของตัวละครตัวนี้มันจะโจมตีครั้งแรกไปยังเป้าหมายแค่ตัวเดียวเท่านั้น และหลังจากนั้นมันก็จะมีการสร้าง damage ไปยังเป้าหมายทั้งทีมเลยทุกคน ซึ่งก็แน่นอนว่าการโจมตีแบบนี้ตัวละครตัวนี้มันก็จะมีการโจมตีแบบหมู่หรือว่าทั้งทีมนั่นเองทุกคนถ้าไม่มีอะไรที่ผิดพลาดไปนะครับ หลังจากที่มันโจมตีไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้มันก็ไม่มีทุกคน เพราะว่ามันเป็นแค่การหลุดเกี่ยวกับการ ulti เท่านั้น แต่ในวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ว่าการโจมตีของตัวละครตัวนี้ มันจะมีอะไรที่เพิ่มขึ้นมาจากการโจมตีตรงนี้บ้าง แน่นอนว่าตัวละครราชาทะเลลึกนั้นจุดเด่นของมันนั้นก็คือการสร้างกรดหรือว่าการกัดกร่อนนั่นเองทุกคน ร่างแรกของตัวละครราชาทะเลลึกตัวนี้ มันก็จะมีการสร้างกรดหรือว่าการกัดกร่อนตรงนี้อีกด้วยนะครับ การโจมตีในร่างแรกนั้น มันก็จะเป็นการโจมตีทั่วไปหรือว่าการโจมตีธรรมดานั่นเองทุกคนตรงนั้นมันก็มีการสร้างการกัดกร่อนให้กับเป้าหมายทันทีเลยนะฮะและการกัดกร่อนตรงนั้นมันก็มีการสร้าง damage ต่อเป้าหมายได้ต่อเนื่องเลยทุกคน มาในร่างที่ 2 ในร่าง SSR บวกนั้น มันก็ยังมีการกัดกร่อนนะครับผมแต่การกัดกร่อนในครั้งนี้ของร่าง SSR บวกนั้น เมื่อมันโจมตีโดยการใช้ Ultimate นั้น มันก็จะมีการสร้างการกัดกร่อนแบบพิเศษต่อเป้าหมายทันทีเลยทุกคน และเป้าหมายที่มันโจมตีไปนั้น เพื่อนที่อยู่โดยรอบมันก็จะโดนการกัดกร่อนตรงนี้ไปด้วยทุกคน แล้วการกัดกร่อนตรงนี้มันก็ยังโหดอีกด้วยทุกคน เพราะว่ามันสามารถดูดซับ damage ต่อเนื่องตรงนี้ได้ และตัวละครที่ติดการกัดกร่อนตรงนี้ มันก็จะโดน damage ต่อเนื่องจนตายไปเลยทุกคน จากร่างแรกไปถึงร่างที่ 2 นั้น ก็แน่นอนว่าจุดเด่นของมันนั้นก็จะอยู่ที่ การสร้าง damage การกัดกร่อนหรือว่า damage ต่อเนื่องนั่นเองทุกคน และนั่นก็หมายความว่าตัวละครระดับ UR ตรงนี้กับราชาทะเลลึก มันก็ต้องมีการสร้างกรดหรือว่าการกัดกร่อนอีกอย่างแน่นอนแบบ 100%เลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดเด่นของตัวละครราชาทะเลลึกนะครับ อีกอย่างตัวละครระดับ UR ที่มาก่อนตัวละครตัวนี้ มันไม่มีตัวละครตัวไหนเลยนะครับที่มีการสร้าง damage การกัดกร่อนเหมือนกับตัวละครราชาทะเลลึกตัวนี้ และนั่นก็หมายความว่าตัวละครตัวนี้มันก็จะมีการสร้างการกัดกร่อนแบบพิเศษอย่างแน่นอน 100%เลยทุกคน ทุกคนคิดว่าตัวละครตัวนี้มันเป็นแบบนี้หรือเปล่า ก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนี้ได้นะครับ ผมว่าแน่นอนเลยนะฮะว่าตัวละครตัวนี้จะต้องมีการสร้างการกัดกร่อน เพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดเด่นจุดขายของตัวละครตัวนี้เลยในการสร้างการกัดกร่อนแบบพิเศษตรงนี้แน่นอนว่ามันจะต้องมีการสร้างการกัดกร่อนทั้งทีมเลยทุกคน ซึ่งผมก็มั่นใจว่า damage การกัดกร่อนตรงนี้ มันจะต้องโคตรแรงอย่างแน่นอนเลยทุกคน ทุกคนรอดูได้เลยนะฮะ และผมก็ได้ปิ้งขึ้นมานิดนึงทุกคนเพราะว่าตัวละครในร่าง SSR บวกนั้น มันก็จะมีลำดับที่มันออกมาใช่ไหมทุกคน และตอนนี้ก็ถึงลำดับของตัวละครในร่าง UR แล้วทุกคน จากที่มีคอสกิลมีตัวละครที่มีการสร้างสนามพลังการเผาไหม้แล้วก็อะไรต่างๆนานาเลยนะครับผมทุกคน และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่ตัวละครราชาทะเลลึกตัวนี้ มันจะต้องมีจุดเด่นเพิ่มขึ้นมาบ้างนะฮะ ซึ่งผมก็ได้สังเกตเห็นจากร่าง SSR บวกเลยทุกคน เพราะว่าในร่าง SSR บวกนั้นก็จะมีตัวละครราชาทะเลลึกตัวนี้ด้วยนะฮะ ซึ่งตัวละครตัวนั้นมันสามารถโจมตีไปแล้วก็ลบโล่ไม่ย่อท้อของคอเกรุกันชุบได้ดีเลยทุกคน และนั่นก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับตัวละครราชาทะเลลึกในร่าง UR ตัวใหม่ตัวนี้ เพราะว่าตอนนี้นั้นจะมีอยู่ 2 ตัวละครแบบเด่นๆเลยนะครับที่มันไม่สามารถที่จะมีตัวละครตัวไหนมาแก้ทางมันได้ กับตัวละครตัวแรกก็คือเมลสกานั่นเองทุกคนที่มันมีการไม่ย่อท้อเหมือนกับเกรุกันชุบแต่ไม่ย่อท้อของมันนั้น ไม่มีตัวละครตัวไหนสามารถมาแก้ทางตัวมันได้ แต่โล่ตรงนี้มันก็จะจางหายไปหลังจากที่ตัวละครตัวใด ๆทำการเคลื่อนไหว 4-5 ตัวละครถ้าจำไม่ผิดนะครับผมทุกคนก็เช่นเดียวกับตัวละครโปเคสึในร่าง UR ที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ SEA ของเรานะฮะซึ่งตัวละครตัวนี้มันสามารถมอบโล่ไม่ย่อท้อเหมือนกับคอเกรุกันชุบว่าไม่มีตัวละครตัวไหนที่สามารถโจมตีไปแล้วก็ลบโล่ตรงนี้ได้ และนั่นก็ถึงเวลาที่จะมีตัวละครที่สามารถมาแก้ทางตัวละครตัวนั้นแล้วทุกคนผมก็มั่นใจว่าจะเป็นตัวละครราชาทะเลลึกระดับ UR ตัวนี้นะครับผมที่สามารถมาแก้ทางโล่ไม่ย่อท้อแบบพิเศษของโกเคสึและก็เมลสกาตัวนี้ได้นะฮะแล้วถ้าหากมี passive ที่มาแบบนี้จริงๆแล้วเราก็เป็นคนที่เดาแม่นอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ทุกคน ทุกคนนั้นก็ต้องกดไลค์ให้ผมด้วยนะฮะ ถ้า passive ตรงนี้ถูกต้องนะครับผมตามที่ผมพูดไว้ โอเคแล้วทุกคนคิดว่าตัวละครราชาทะเลลึก UR ตัวนี้จะมี passive แบบไหน มีการสร้าง damage ที่โคตรโหดแบบไหน ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยมาคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับผมทุกคน ไว้เมื่อ passive ของตัวละครราชาทะเลลึก หรือว่า skill ulti skill ultimate อะไรของตัวละครตัวนี้ออกมาเมื่อไหร่ เราก็จะมาทำคลิป แล้วก็มาดูว่า passive ของมันนั้นจะดีกว่าที่ผมบอกตรงนี้หรือเปล่านะครับผมทุกคนก็รอติดตามได้เลยนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ทุกคน ใครที่ดูจนถึงตอนนี้ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับผมที่เสียสละเอาเวลามาดูคลิปนี้นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ หากใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน see you next day บ๊ายบาย.